ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธาเช่าเหรียญบูชาหลวงพ่อพระพุทธพิทักษ์สันติราษฎร์ซึ่งดำเนินการจัดสร้างโดยพันตำรวจเอกดอกเตอร์นิรันดร์คิดบรรจงผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิหรือรันเมืองพระยาแล โดยการจัดสร้างทั้งหมด สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญมีชนิดเดียวคือเนื้อทองแดงรมดำราคาเช่าบูชาเหรียญละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท สำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างครั้งนี้ หนึ่ง ปรับปรุงรื้อถอนศาลพระภูมิเจ้าที่และศาลปู่ตายายประจำสถานีตำรวจภูธรหนองบัวระเวที่เก่าแก่มีสภาพชำรุดทรุดโทรมตามกาลเวลาให้กลับมามีความใหม่ทั้งหมดและดูสง่างาม สอง บูรณะพระพุทธาสิริทายมุนีพระพุทธรูปองค์ใหญ่วัดป่ากุดตุ้มตำบลกุดตุ้มอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิเนื่องจากองค์พระประดิษฐานอยู่บริเวณที่โล่งแจ้งย่อมเสื่อมสภาพตามฤดูกาลจึงจะได้มีการบูรณะเพื่อเป็นพุทธบูชาให้พี่น้องสาธุชนทั้งใกล้และไกลได้มาสักการะกราบไหว้ สาม เพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบของสถานีตำรวจภูธรหนองบัวระเว โดยมีคณะสงฆ์และพระเถระผู้ใหญ่ร่วมปลุกเสกวัตถุมงคลดังนี้ อดีตเจ้าคณะจังหวัดชัยภูมิพระเทพภาวนาวิกรมเจ้าคุณศรีหรือหลวงพ่อบุญมาเจ้าอาวาสวัดปราสาทดินตำบลบ้านเจียงอำเภอภักดีชุมพลจังหวัดชัยภูมิซึ่งท่านมีความศรัทธาในหลวงปู่เทพโลกอุดรเป็นอันมาก หลวงพ่ออุทัยอุทโยเจ้าอาวาสวัดตาด่านอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์อายุ เก้าสิบเจ็ด ปี เจ็ดสิบหก พรรษาลูกศิษย์หลวงปู่สุขธรรมโชโตวัดโพทรายทองอำเภอละหานทราย พระราชภาวนาวชิรคุณหลวงพ่อจือพันธมุตโตวัดเขาตาเงาะอุดมพรอำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิซึ่งหลวงพ่อจือมาทางสายหลวงปู่ผาง พระครูสมบูรณ์จริยธรรมหลวงพ่อแม้นอาจารสัมปันโนศิษย์เอกทายาทพุทธาคมหลวงพ่อจงพุทธสโรวัดหน้าต่างนอกตำบลหน้าไม้อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระครูอินทสรานุยุตหลวงพ่อศรีเจ้าอาวาสวัดสูงตำบลจอหออำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา พระอาจารย์พุทโธสิริพัทโทอาจารย์แปะวัดนาคนครบ้านหนองโจดอำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิ หลวงพ่อวัฒนากัมมโลเจ้าอาวาสวัดโพสีตำบลคลองขนากอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองลูกศิษย์พระครูญาณวุฒิกรหรือหลวงพ่อกรายอดีตเจ้าอาวาสวัดโพสี นอกจากนั้นยังมีคณะสงฆ์อีกสี่รูปซึ่งเป็นลูกศิษย์สายพระราชสิทธิมงคลหลวงปู่สวัสดิ์โสธิทัตโตอดีตเจ้าอาวาสวัดศาลาปูนวรวิหารจังหวัดพระนครศรีอยุธยาดังรายนามต่อไปนี้หลวงพ่อวิเชียรวชิโรพระมุนีอโนมคุณเจ้าอาวาสวัดปราสาทบุญญาวาสหรือหลวงปู่ทวดวัดปราสาทอดีตเจ้าคณะเขตดุสิตกรุงเทพ พระครูศีลวิมลรัตน์หรือหลวงพ่อแจ้วเจ้าอาวาสวัดอัมพวันเจ้าคณะแขวงนครใจศรีเขตดุสิตกรุงเทพ หลวงพ่อกิจจากิตติสาโรวัดศาลาปูนวรวิหารจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ครูบาทองปุตตถาโวเจ้าอาวาสวัดโอเลี้ยนพุทธารามประเทศมาเลเซีย วัตถุมงคลเหรียญหลวงพ่อพระพุทธพิทักษ์สันติราษฎร์สามารถสั่งจองได้ที่ร้อยตำรวจเอกวชิรวิทย์แขขุนทศ ศูนย์ แปด ห้า หก สาม สาม สี่ สี่ ศูนย์ สาม ร้อยตำรวจตรีวิชิตโชคสิริ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง หก เก้า หก สี่ ศูนย์ เก้า ดาบตำรวจสุพนัสมาทน ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด เก้า สาม หก สาม เก้า ดาบตำรวจสมบัติกำลังเหลือ ศูนย์ แปด สอง เก้า หนึ่ง สี่ สี่ เก้า แปด แปด ดาบตำรวจฤทธิกุลจุลโชค ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สาม ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด หนึ่ง และที่สิบตำรวจโทธีรวัฒน์มลิซ้อน ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง หก ศูนย์ เริ่มสั่งจองได้ตั้งแต่วันจันทร์ที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปไม่เว้นวันหยุดราชการ หรือสั่งจองผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาชัยภูมิเลขที่บัญชี สาม ศูนย์ เจ็ด สาม หนึ่ง ห้า ห้า สาม หนึ่ง เจ็ด ชื่อบัญชีนายนิรันดร์คิดบรรจง